ค่ะเด็กๆคะเป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆได้ฟังนิทานเรื่อง งูเกเรกับชาวป่าเป็นไงคะ สนุกไหมคะ อ่ะได้อะไรจากนิทานเรื่องนี้บ้าง ได้อะไรบ้างคะ ไหนเราลองมาสรุปนิทานนะคะหรือว่ามาอ่านอีกครั้งหนึ่งแม่แดงจะอ่านให้จะเล่าให้ฟังนะคะแล้วก็ดูตามเลยนะคะ นะคะ วันหนึ่งในฤดูหนาวชาวป่าคนหนึ่ง ชื่อนายเก่ง เดินทางเข้าไปในป่าเพื่อหาชะเอมซึ่งเป็นพืชใช้ทำยา ขณะเดินทางกลับบ้านเขาพบงูตัวหนึ่งนอนตัวแข็งอยู่บนทางเดินเขาเกรงว่างูจะตายด้วยความสงสารจึงจับงูใส่เป้พากลับมาที่บ้าน เขานำงูมาผิงไฟ เปลวไฟ ช่วยทำให้งูอบอุ่นขึ้น งูเริ่มหิวจึงเลื้อยไปกัดเด็กที่นั่งเล่นอยู่ในเปล เสียงเด็กร้องไห้ทำให้นายเก่งและเพื่อนบ้านวิ่งมาดู เด็กได้รับการช่วยเหลือส่วนงูเกเรถูกไล่ตีจนตาย เป็นยังไงคะ งูเกเรเป็นไงคะตอนจบ ตายเลยเพราะอะไรคะ เพราะว่าไปกัดใครคะ อ๋อไปกัดเด็กใช่ไหมคะงูตอนแรกงูเนี่ย นอนหนาวตัวแข็งอยู่เลยอยู่บนทางเดินชาวป่าคนเนี้ยก็ช่วยเหลืองูมาเอากลับมาที่บ้านโดยใส่อะไรมาคะ ใส่เป้พากลับมาที่บ้านมาถึงบ้านก็ผิงไฟ เปลวไฟก็ช่วยทำให้งูเนี่ยอบอุ่นขึ้น ทีนี้ก็เริ่มหิวแล้วพอเริ่มหิวก็เลื้อยไปกัดเด็กเลยใช่ไหมคะกัดเด็ก นายเก่งนะคะได้ยินเสียงเด็กร้องไห้ทั้งนายเก่งและเพื่อนบ้านก็วิ่งมาดูเด็กได้รับการช่วยเหลือแต่งูเนี่ย ตายเลยโดนไล่ตีจนตายเลย เป็นไงคะทีนี้เด็กๆฟังนิทานแล้วนะคะเด็กๆมาตอบคำถามจากนิทานกันนะคะ เปิดหนังสือแบบฝึกหัดเลยค่ะนะคะแบบฝึกหัดหน้าที่31นะคะหน้าที่31ฝึกทักษะฝึกฝนทักษะฟังดูและก็พูดนะคะ เด็กๆดูนะคะ มาดูข้อที่1เลยข้อที่1เรื่องงูเกเรกับชาวป่ามีตัวละครกี่ตัว มีกี่ตัวคะ ไหนลองบอกแม่แดงสิคะมีกี่ตัวมีกี่คนมีกี่ตัวตัวละคร อันที่หนึ่งคนที่หนึ่งคือใครคะ ชาวป่านะคะชาวป่าคนที่สองคะ คนที่สองคือ ตัวละครที่สองก็คืองูเกเรนะคะงูเกเร ตัวที่สามก็คือ เด็กที่โดนงูเนี่ยที่โดนงูเป็นไงคะเลื้อยไปกัดแล้วก็มีเพื่อนบ้านของนายเก่งอีกหนึ่งคนรวมตัวละครในเรื่องนี้มีทั้งหมด4ตัวนะคะเด็กๆดูนะคะมี4ตัวเด็กๆก็กาลงไปเลยกาลงไปในช่องเลยนะคะเห็นไหมคะในวงกลมเลยนะคะต่อไปมาดูข้อที่2นะคะ เด็กๆอ่านตามนะคะเหตุการณ์ใดเกิดก่อน ทีนี้ให้สังเกตภาพเลยนะคะเหตุการณ์ใดเกิดก่อนงูเลื้อยมาบนทางเดินใช่ไหมคะ ต่อไปงูนอนขดอยู่บนทางเดิน งูเลื้อยขึ้นต้นไม้เหตุการณ์ไหนเกิดขึ้นก่อนเด็กๆลำดับเหตุการณ์นะคะจากนิทานเรื่องนี้นะคะเดี๋ยวกาลงไปเลยต่อไปข้อที่3ชาวป่าพบอะไรเมื่อเดินทางกลับบ้าน ดูนะพบอะไร พบงูแต่งูอยู่ลักษณะแบบไหนเด็กๆสังเกตดูนะคะ ต่อไปค่ะข้อที่4สุดท้ายงูเป็นอย่างไร สุดท้ายงูเป็นอย่างไรดูนะคะสุดท้ายงูเป็นยังไง สุดท้ายงูเลื้อยหนีไป งูนอนขดอยู่อันนี้งูเป็นยังไงแล้ว นอนหงายท้องอยู่เป็นไง ตายแล้ว ทำเองนะคะ เสร็จแล้วหนึ่งหน้าเด็กๆกาเสร็จแล้วหนึ่งหน้าเปิดไปหน้า32นะคะหน้า32หน้า32ค่ะ หน้า32ให้ทำอะไรเอ่ย สระเอไปเที่ยวทะเลพวกเราตามไปกันเถอะ ใช้สีหรือดินสอเขียนตามเส้นประด้วยนะคะ เขียนตามเส้นประหาให้เจอแล้วเขียนตามเส้นประเลยสระเอเขียนยังไงคะสระเอ เริ่มเขียนก็คือเขียนจากหัวก่อนจากบรรทัดล่างแล้วลากขึ้นข้าง บนนะคะ ดูตัวอย่างการเขียนเด็กๆเขียนได้แล้วใช่ไหมคะเห็นไหมคะ วิธีการเขียนไม่ใช่ลากจากข้างบนลงมาแล้วม้วนนะคะ ลากหัวกลมๆก่อนแล้วลากขึ้นเด็กๆเขียนได้นะคะเขียนตามรอยประนะคะ ทีนี้ให้ฝึกอ่านคำเด็กๆฝึกอ่านคำนะคะฝึกอ่านคำ อะไรคะ เก กอเอเก ทอเอเท หอเอเหไม้เอกเห ปอเอเปไม้โทเป้ บอเอเบไม้โทเบ้ กอเองอเกงไม้เอกเก่ง ดอเอนอเดนไม้เอกเด่น ดอเองอเดงไม้โทเด้ง สอเอนอเสนไม้โทเส้น มอเอมอเมมไม้โทเม้ม ตรงนี้เป็นคำควบมีพยัญ มีคำหอนำนะคะ มีพยัญชนะต้น2ตัว สะกดว่าหอลอเอเหลไม้เอกเล หอลอเอวอเหลว ตอรอเอเตรไม้เอกเตร พอลอเองอเพลง ปอลอเอวอเปลว ต่อไปอันนี้มาอ่านเป็นคำนะคะ เวลา ฮาเฮ ดีเด่น เล่นว่าว พี่เต้นรำ น้องร้องเพลง เก่งทั้งคู่ เด็กๆฝึกอ่านนะคะ ฝึกอ่านหน้านี้เลยนะคะ ฝึกอ่านนะคะ มีคะแนนด้วยนะคะ ฝึกอ่าน ที่แม่แดงสั่งให้เด็กๆได้อัดวิดีโอมา อ่านแล้วอัดวิดีโอนะคะ มีคะแนนนะคะ เด็กๆอ่านเลยนะคะ ฝึกอ่านเลย ฝึกอ่านแล้วอัดมานะคะ ตรงไหนก็อ่านมาเลยนะคะ ไม่มีใครส่งมานะคะ มีไม่กี่คนที่ส่งมานะคะ เดี๋ยวนะคะ ชั่วโมงหน้าแม่แดงจะให้เด็กๆได้ฝึกอ่าน แม่แดงจะให้ไปให้เหมือนกันเลย แล้วฝึกอ่านแล้วอัดแล้วส่งมานะคะ วันนี้ให้ทำหน้านี้แล้วฝึกอ่านไปนะคะ ฝึกอ่านแล้วก็ทำเพิ่มอีกหนึ่งหน้า วันนี้ยังไม่สะกดคำนะคะ ยังไม่แจกลูกคำยังไม่แจกลูกคำ เดี๋ยวแม่แดงจะพรุ่งนี้จะให้แจกลูกคำด้วยนะคะ วันนี้แม่แดงจะให้เด็กๆทำ3หน้า มาหน้านี้อีกหนึ่งหน้านะคะ ให้เด็กๆเติมสระเอแล้วฝึกอ่านคำไม่ยากเลยดูจากภาพนะคะ เขาเขียนมาให้แล้วทออะทะ เติมสระเอลงไปอ่านว่าอะไร ทออะทะลอเอเลทะเลนะคะ ดูตัวอย่างหนึ่งข้อนะคะ ดูตัวอย่างหนึ่งข้อ สระเอม้วนหัวลากขึ้นเต็มบรรทัดเลยนะคะ ทะเลต่อไปนี่อะไรคะ เปล เปลนะคะ เปลที่เด็กนอน นออนอนอน ให้มาแล้ว เติมสระเอลงไป ปอลอเอ เปล นอน เปล เด็กๆเขียนแล้วฝึกอ่านนะคะ ต่อไปจระเข้เติมสระเอ ดูจากภาพนะคะ ภาพจระเข้นะคะ ต่อไปเด็กคนนี้ทำอะไร เท ทอเอเท เติมสระเอ ทอเอเท นออำนำไม่โทน้ำ เทน้ำ อันนี้คืออะไรคะ หุ่นยนต์ หุ่นยนต์เป็นอะไร ของเล่น ของเล่น ขอองอของ เอาเติมสระเอลงไป ลอเอนอเลนไม่เอก เล่นนะคะ ต่อไปค่ะ เพดาน อันนี้ให้คัดคำนะคะ คัดตามรอยประด้วยนะคะ ฉะนั้นเด็กๆคัดให้ตรงตามเส้นประนะคะ เพดาน พอเอเพดออานอดาน เพดาน ต่อไปค่ะ กออางอกลาง กอเองอเกง กางเกง ขออีดอขีด สอเอนอเสนไม่โทเส้น ขีดเส้น ลอเอนอเลนไม่เอกเล่น กอเอมอเกม เล่นเกม นะคะ เด็กๆเขียนให้เสร็จแล้วก็ฝึกอ่านเลย อ่านเป็นคำก็ได้นะคะ เพดาน กางเกง ขีดเส้น เล่นเกม นะคะ ทำได้ไหมคะ ทำแล้วส่งมานะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้จะเริ่มใหม่นะคะ ให้เด็กๆเนี่ย เพราะช่วงนี้แม่แดงจะเก็บคะแนนแล้วนะคะ เด็กๆนะคะ พรุ่งนี้เดี๋ยวแม่แดงจะ ให้คำไปแล้วให้ฝึกอ่านนะคะ ฝึกอ่านนะคะ แล้วอัดเป็นวิดีโอส่งมาจะมีคะแนนให้นะคะ 10 คะแนนนะคะวันนี้เด็กๆทำแบบฝึกหัด 3 หน้านี้ไปก่อนนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ